โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กับเกม Seven Knight ครับ ก็ ห่างหายไปนานนะ หลังจากทำงานก็ไม่ค่อยว่างเลย ทีนี้พอดีมี นี่ครับ มีคนมา request นะครับผมบอกว่าพี่ๆสอนวิธีฟาร์ม ruby หน่อยได้ไหมผมมีเบลิก้า4ดาวซีเวีย5ดาวลาเชล4ดาวนะครับผม ก็ซึ่งจริงๆแล้วผมได้คุยกับเขาไปสักพักหนึ่งแล้วนะก็ติดต่อกันผ่าน channel เนี่ย <laughs> ก็ รู้สึกได้ว่าเขาเป็นผู้เล่นใหม่ที่มีความสนใจนะว่าอยากทำนั่นทำนี่นะครับผม ทีนี้ผม จริงๆแล้วคลิปไอเนี่ยคลิปการฟาร์มเนี่ยมันมีเยอะแล้วนะ แต่ถ้าเขาขอมาก็จะจัดให้หน่อยละกัน เพราะว่าตอนนี้เหงือกแห้งไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยหลังจากทำงานนะ แล้วก็ มันไม่ค่อย ตรงคอนเซ็ปต์ผมเลยคือจริงๆมันไม่ใช่ตามใจผมดิอันนี้นะ อันนี้คือขอให้ผมทำให้อ่ะ <laughs> แต่ก็จะทำให้นะครับผม เพราะว่า นั่นแหละครับ ไม่ ว่างไงพอดีติดเสาร์อาทิตย์ด้วย ขอมาช่วงเสาร์อาทิตย์ก็เลยจัดไป ถ้าคลิป คือ ยังไม่ได้ลงโปรแกรมตัดต่อเลยนะครับผมหลังจากทำงานก็ลง Windows ใหม่นะครับ ไม่มีโปรแกรมตัดต่อ <laughs> พูดผิดก็คือผิดไปเลยอ่ะ ฉะนั้นก็ถ้าพูดผิดเดี๋ยวอาจจะพูดดูวกวนนะ ก็ต้องขออภัยด้วย โอเคทีนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกคลิปฟาร์มเนี่ยมันมีมาเยอะแล้ว แต่ว่าที่ไม่ค่อยเห็นก็คือ ฟาร์มแบบไม่พร้อมใช่ไหม คือจริงๆแล้วเนี่ย คนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่อ่ะ <laughs> เขาไม่ฟาร์มกันหรอกแบบยากแบบไปฟาร์ม 7-9 ที่แบบว่าทำคลิปกันมาเยอะแยะเนี่ย เขาทำกันไม่ได้ ใช่ไหมตอนผมเล่นผมก็เอ้ยโอ้โหมีคลิปก็ดูคลิปจากหลายเจ้ามานะบอกวิธีการฟาร์ม 7-9 บ้างฟาร์มอะไรบ้าง แต่ผมทำตามแล้วผมทำไม่ได้ไงซึ่งต่อให้ผมทำให้คุณคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ยูคอนเหรอยูคอม เขาก็ทำตามผมไม่ได้อยู่ดีแหละแต่ว่าผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะว่า ตอนเริ่มต้นเริ่มเกมมาแรกๆเนี่ยผมฟาร์มยังไงนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็คือ หากิลที่มี โปรโมทกิลได้เลยไหม <laughs> หากิลนะครับที่มี skill กิลเนี่ย บวก EXP ยิ่งเลเวลสูงอาจจะหาเลเวลสูงไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าคุณเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหมล่ะคุณจะเจอสังคมแบ่งแยกนะ <laughs> แต่ว่าทีนี้ก็หากิลที่มีเลเวลสูงคุณก็ทำตามกฎกิลเขานั่นแหละพยายามย้ายโดนออกเขาก็ มันจะมี skill ของกิลเนี่ยทำไงโชว์อ๋อนี่ จะบอกอัศวินได้ EXP เพิ่มขึ้น อาจจะดูน้อยนะครับแบบ10 20เต็มที่ก็คือ 20% เนี่ยแต่ว่า มันเยอะนะ มันจะลดปริมาณการใช้กุญแจแบบจากการฟาร์มได้เยอะมากเลย โอเคนะ ก็ อย่างที่เขาบอกเขามีเบลิก้าใช่ไหมคือการฟาร์มเนี่ย ผม แนะนำให้มีไอ้นี่นะ อัศวินที่มี skill หมู่2ตัว2ตัวบ้า2 skill ซึ่งตอนแรกอะผมก็ไม่มีหรอกเบลิก้าผมใช้ คีโอเป็นตัวแรกที่ได้มาเลยนะเป็นตัวที่มี skill หมู่ เปิดได้มาก็ผมก็ใช้ตัวนั้นยาวๆเลย ทีนี้ การฟาร์มเนี่ย จริงๆมันก็ฟาร์มได้ทุก map แหละแต่ว่า map ที่แนะนำอ่ะก็จะเป็น map ที่ monster ไม่ค่อยใช้ skill โจมตีใส่เรานะครับ ก็อย่างแรกก็คือแนะนำเป็น2-10นะ อันนี้คือโหมดง่ายนะ ถ้าคุณ ก็คือให้ลองไล่ไปเรื่อยๆครับผมถ้าโหมดง่ายผ่านไหวก็ไปโหมดปกติ ปกติไหวก็ไปโหมดยากโอเคนะ แต่ถ้า ไปถึงตรงไหนไม่ไหวแล้วก็ย้อนกลับมานะครับอย่างแรกเราก็ลองโหมดง่ายดูก็เตรียมอัศวินนะครับ คือจริงๆง่ายผมไหวอยู่แล้วล่ะอัศวินเริ่มต้นที่ผมใช้เดี๋ยวนะ นี้ดีกว่า นี่ คือฟาร์มเนี่ยจะแบบมีวิธี2แบบนะทำได้2แบบก็คือฟาร์ม3ตัวกับฟาร์ม4ตัว นะครับผมถ้าฟาร์ม3ตัวเนี่ย จะเป็นตัวที่มี skill หมู่ตัวเดียวอันนี้คือตัวแรกที่ผมใช้นะของก็มีเท่าที่เห็น คือจริงๆของมันโง่กว่านี้ <laughs> แต่ตอนนี้มันก็ปรับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมตอนแรกก็ใช้5ดาวใส่อาวุธ3ดาวมั้งก็ปรับขึ้นมา ก็ตัวนี้จะเป็นตัวแรกที่มี skill หมู่สำหรับผมนะครับก็เอามาฟาร์มเด็กให้ แล้วก็ วิธีฟาร์มผมก็ ถ้า จะให้ตัวหนึ่งก็คือตัวยืนหลังสุดเนี่ย formation ควรเป็นหน้า4หลัง1นะ ตัวหลังเราจะได้ไอตัวที่ใช้ skill หมู่จะได้ skill หมู่แรงๆนะครับ ก็ ถ้าเราฟาร์ม 4ตัวนะ เอาตัว นี่ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นฟาร์มเด็กตัวหน้า4ตัวแล้วปรากฏว่าเรา ยิง skill ใส่มอนแล้วมันไม่ตายหรืออะไรเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแนวทางได้โดยการฟาร์มแค่3ตัวแล้วก็หาตัวลบ ป้องกันฝ่ายตรงข้ามมาก็ได้นะครับผมก็ ถ้าแบบ basic หน่อยก็จะเป็นยูรินะตัวนี้ นี่
Do you want some fossiness?
มันก็จะลดป้องกันฝ่ายตรงข้ามของศัตรูนะ 25% ซึ่งถ้าเราเอายูริลง แล้วถ้าลดเขาเรียกว่าอะไรผมเรียกว่าตัว cover แล้วกันนะก็คือมาเพิ่มมาทำให้ ตัวหลังของเราเนี่ย skill ทีเดียวตายนะครับผมถ้าลงแล้วไม่ตายก็ แนะนำว่าเปลี่ยนแบบย้อนถอยเขาเรียกอะไร ถอยหลังไป map อื่นดีกว่านะ เพราะว่าไม่งั้นคุณก็แบบว่าเดี๋ยวเด็กตายแล้วมันจะไม่คุ้มไงกุญแจสำคัญนะครับแรกๆอาจจะดูว่าเฮ้ยกุญแจเราเยอะมากเลย ผมยืนจุดนั้นมาก่อนแล้วก็ หมดครับปัจจุบันก็คือหมดตูด เลยเดี๋ยวจะ hot time แล้วจะไม่ทันเอาก็เริ่มเลยละกัน ทีนี้เนี่ยพูดถึง passive skill ก่อนเลย passive skill นี่ก็ มา skill mastery แล้วกันนะ สำคัญนะครับผมก็สำหรับผู้เล่นแรกๆเนี่ย ก็ใช้ ruby กันอย่างประหยัดละกัน <laughs> ก็ถ้าจะมาอัพ เอา ruby มาอัพ skill ติดตัวเนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่าคุณก็ต้องแบ่งบางส่วนไปในการเปิดการ์ดเพื่อเอาตัวละครเนี่ยมา เพิ่มเลเวล มาตีบวกให้ตัวละครคุณด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าตัวละครคุณไม่บวกอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้ขยับไปไหนสักทีทั้ง arena เอยอะไรเอยนะ ก็จัดสรรกันดีๆแล้วกัน ทีนี้เราก็ลองลุยดู คือถ้า wave ปกติเนี่ยมันด่านบอสด่าน2-10เนี่ยมัน มีบอสแค่ wave เดียวนะมันก็เลยง่ายๆแล้วก็ skill ทีเดียวก็ตาย แต่ถ้าเกิดเป็น ผู้เล่นใหม่อาจจะไม่ตายก็คือใช้2 skill นะครับผมอย่างคุณคนนี้ก็ใช้เบริก้านะผมแนะนำให้ใช้เบริก้ายืนหลัง หรือซีเวียดีวะแต่ซีเวียมันมี skill เดียวปะ ก็ลองดูแล้วกันนะเดี๋ยว <laughs> โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเรา2-10เนี่ยไหวแล้วเราก็ลองกระโดดข้ามไปดูจริงๆมันจะมีจุดเบรกอยู่แถวๆ4ขีด อะไรสักอย่างนะ ใช่ป่ะเนี่ย ใช่เหรอ อ๋อ4-5ไม่ก็4-10นะครับก็จะเป็นจุดเบรกแต่ว่า monster มันก็จะเริ่มตีเราแล้ว รู้สึกจะเป็นโครงกระดูกมั้งที่มันมี skill เพิ่มพลัง ไม่ใช่ดิเอามั่วเลย <laughs> แก้ไม่ทันด้วยตัดต่อคลิปไม่ได้นะ ละเมอแล้วอ้าวถือว่าด่านสีนี่ ขอข้ามไปก่อนนะครับเมา <laughs> ก็ไปฟาร์ม7-9เลย นะ ซึ่ง map 7-9เนี่ย รู้สึกว่า ตัวซาร่ามันเนี่ยจะโจมตีเราไม่ได้ นะครับผม แต่มันก็มีไอ้2ตัวนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าโหมดง่ายเนี่ย แนะนำว่าถ้าจะฟาร์มเนี่ย หา map ที่เราใช้ skill ใส่มันแบบทีเดียวตายเลยนะ แบบมาถึงปุ๊บเปี้ยงจบโอเค ต่อไปก็ ถ้าไม่ไหวก็ลด map ถอยลงมาเรื่อยๆแต่ถ้าคุณไป map ปกติไหวแล้วนะ ก็มาลองเช่นเคยครับเริ่มต้นที่2-10นะ ลองดู วิธีเดิมครับผมคือถ้าไม่ไหวก็ลองหาตัวที่ cover กับตัวหลักเราไอตัวยิง skill เราได้นะอ้าวกดอะไรเนี่ย ต่อไป ก็กด skill ไปเลยนะครับผม ถ้าเป็นเบลิก้ารู้สึกว่า wave แรกให้ใช้ไฟก่อนนะ wave 2ให้ใช้ท่าที่มันยิงลำแสงมืดๆอ่ะ เพราะว่าท่า2มันจะแรงกว่าไง เดี๋ยวพอถึง wave สุดท้ายปุ๊บไอ้ตัว พวกนี้มันชอบใช้ท่าเพิ่ม defense เพิ่มอะไรเนี่ยมันจะไม่ใช้ท่าโจมตีเรา มีโอกาสใช้อยู่ โอ้ยผมยัง skill ทีเดียวไม่ตายเลย ตายสุดๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ขนาด6ดาวบวก5แล้วนะ <laughs> แล้วคนฟาร์มใหม่จะทำยังไงเนี่ยสงสัยฟาร์มได้แต่ว่าจริงๆเริ่มต้นผมก็ฟาร์มแค่ map 1นั่นแหละผมฟาร์ม 1-1 เลยด้วยซ้ำนะครับผม เนี่ยตอนแรกคือผมไม่รู้ไงผมก็ฟาร์มแบบนี้เลย แบบว่าเอาจบไวแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเงินมันได้น้อยกว่ามากนะครับ แล้วก็เวลาฟาร์มนะครับแนะนำว่า ฟาร์มช่วง hot time ก็ดีนะ มันจะได้ ได้เงินเยอะๆสำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นได้อัศวินตกมาเยอะๆก็เอามาจับบวกเลย โอเคนะ ทีนี้ถ้าปกติผมผ่านเนี่ย ผมก็ไปเช่นเคยครับก็กระโดดไป 7-7 เอ้ย 7-9 นะ เพราะว่าเราลง 7-10 ไม่ได้นะครับมันจะมีตัว ที่เป็นตัวบอสเนี่ยไอตัวน็อกเนี่ยหรือว่าตัวคอยใช้ skill โจมตีใส่เรา safe ที่สุดคือ 7-9 ครับผม 7-9 นี่ก็มอนก็จะ มีแต่แบบว่าใช้ skill ลด buff ฝั่งมันนะลด debuff ดิลด debuff ฝั่งมันแล้วก็ลดพลังโจมตีให้เรานี่ตัวผมเริ่มไม่ไหวแล้ว ก็เอาตัวเด็กๆเนี่ยครับใช้ skill ไปมีอะไรก็ใช้ไป ไม่เข้าเลย คือพูดตรง ขอหยุดไปก่อนคือพูดตรงๆนะครับว่า ตอนที่ผมมีคีโอเนี่ยผมฟาร์มสูงสุดได้แค่ 2-10 นะ แล้วก็คือ อยู่ๆก็ผมฟาร์มตรงนั้นยาวมากเลยจน ได้เบลิก้ามานะครับผมได้เบลิก้ามาก็กว่าจะทำ30ใส่ของแล้วมา wave ตัวมาตรง 7-9 เนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะก็เลยต้องปลดช่องให้มันต้องเริ่มตีบวกต้องอะไรต้องปลด limit break นะครับ ก็ ตอนนั้นก็จำไม่ได้แล้วว่า บวก ตีบวกไปเท่าไหร่ limit break ไปเท่าไหร่นะครับผมก็ถึงจะมาลงตรงจุด ของ map นี้ได้ เนี่ยก็โอ้โหไม่ตายกันบานเบอร์นะ คืออันนี้คือ ฟาร์มแบบสมถะมากเลย <laughs> ผมไม่ได้เตรียมตัวมานะครับคือพอเห็นคอมเมนต์ปุ๊บก็เลยมาจัดให้เลยแล้วก็นี่ก็ช่วงใกล้ช่วง hot time แล้วผมก็ ต้องรีบไปเก็บตัวของผมด้วยนะ เพราะตอนนี้สำคัญมากผมก็ลงทุนใช้กุญแจให้ คนที่มาสนใจ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาเพิ่มสีสันให้กับช่องไม่มีคนพูดเลยมีคนด่าด้วย แต่จำไม่ได้แล้วนะ แต่ก็เขาก็เป็นผู้ชมเรานะถึงเขามาด่าเราก็ได้ยอดวิว <laughs> โอเค ทีนี้ถ้า 7-9 แบบปกติไม่ไหวเนี่ยลองไปดู แบบยาก 2-9 ครับ 2-9 เอ๊ะหรือ 2-10 ผมก็ใช้เหมือนกันแต่ทีนี้ไอตอนที่ผมลงตรงเนี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูแบบ2อย่างเลยแล้วกันคือตอนแรกเนี่ยที่ผมลงอ่ะ ผมลงแบบธรรมดาไม่ไหวอยู่แล้ว เพราะว่ามัน skill ไม่ตายผมก็เลยต้องหาตัวมา cover ช่วยนะครับผม ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมมียูริ6ยูริเท่าไหร่วะยูริ5ดาว แต่ตอนนี้ผมไม่มีอ่ะ เอาเป็นว่ามันจะช่วยลดป้องกันฝั่งมันอ่ะเดี๋ยวผมลงแบบธรรมดาให้ดูก่อนนะ นี่มาถึงผมก็ใช้ skill คือแรกๆเนี่ยมันต้องอดทนนะครับผมเพราะว่า บางทีแล้วอ่ะมันเรามาถึงเรากดบนล่างปุ๊บมันไม่ตายขึ้นมานี่เราจะเสีย skill ล่างไปกับ wave แรกเนี่ยเจ๊งเลย นะ แล้วก็ wave นี้ก็ใช้ skill ไปอีกทีหนึ่ง นี่ เนี่ยครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ปล่อย auto เลยครับ <laughs> พอมา wave 10เอ้ยพอมา wave 3นะผมก็ปล่อยมีกล่องด้วย ผมก็ปล่อย auto เลย แล้วก็รอ นั่งดูไป คือ เขาเรียกว่าอะไร wave นี้ผมก็ปล่อยซึมอ่ะเพราะว่ารู้ตัวว่าทำอะไรไม่ได้นะในตอนแรกๆที่เริ่มฟาร์มผมก็ทำอย่างเงี้ย นะ สำหรับใครมีวิธีแนวทางอื่นๆก็บอกด้วยที่ไม่ใช่แบบว่ามาถึงของฟูวิธีการฟาร์มแบบของฟูอันนั้นผมก็ทำได้นะ <laughs> เดี๋ยวผมทำให้ดูด้วย เขาจะใกล้ hot time เอ้ยได้อัศวินธาตุด้วย เนี่ยเราทำดีครับ เราสร้างความดีให้กับผู้อื่นแล้วความดีนั้นก็จะกลับมาหาเราเอง หวังผลประโยชน์ 100% โอเคก็ผู้รอดชีวิตคือจริงๆแล้วจริงๆอาจจะไม่รอดชีวิตเลยก็ได้นะเหลือแต่ตัวหลัง <laughs> อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไป ได้ธาตุดินแล้ว ทีนี้ ผมก็รู้ว่ามันไม่ตายแล้ว ผมก็เลยหาตัวมา cover ซึ่งตอนนั้นผมมีตัวยูริ5ดาว มันทำให้ลดพลังป้องกันได้ค่อนข้างเยอะ แล้วยูริเนี่ยก็จะมี skill หมู่อยู่ skill หนึ่งนะครับ แต่ผมไม่มีตัวอย่างอ่ะ น่าเสียดายมากเลยนะ งั้นทำไงดี เอาเป็นว่ามโนแล้ว <laughs> ภาพมโน <laughs> ก็คือยูริผมเนี่ยยืนในช่องนี้นะครับ ช่องไอ้ตัวนี้เลย อ๋อ ผมน่าจะเห็นเมาส์เนาะ แล้วก็มาถึงก็ให้ยูริใช้ skill แรก ไอ้ skill ไหนอะ skill ที่มันเป็น skill หมู่อะใส่นะครับผม ก็ ต้องใส่ของให้มันด้วยนะ ตัวแรกมันก็ไอ้กองแรกมันก็จะตายนะครับผม แล้วก็ ส่วน wave 2 wave 3ก็ให้คีโอเราใช้ skill บนล่างเช่นเคยครับผม มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ตอนนี้ผมไม่มียูริแล้วนะครับ เพราะผมใช้ S แทนนะ ก็ลดพลังป้องกันเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราใช้กองเนี่ยเราใช้รูปแบบเนี้ยไป map 7-9 7-9 เนี่ย ไม่ได้แน่นอนนะครับผม เราก็ 7-9 นี่ต้องรอแบบสักพักเลยนะ เล่นประมาณเดือนกว่าๆมั้ง หรือว่าเท่าไหร่วะจำไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วของคนนะ ไม่ใช่เดี๋ยวแบบว่าบอกไปเดือนกว่าๆแล้วมีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเล่นช้าจังอะไรอย่างนี้ แต่ละคน เวลาในการเล่นไม่เท่ากันนะครับ ต้องเข้าใจนะจุดนี้ด้วย ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะฟาร์มแบบปกติให้ดูนะ โอเค คือผมก็ได้บอก ผมอยู่ตรงเนี้ยนานมากเลย ไอ้ยืนอยู่ 2-10 เนี่ย นานมาก จำไม่ได้ด้วยว่าอยู่ๆผมกระโดดไป 7-9 ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับผม ซึ่ง 7-9 นี้ผมก็ต้องใช้ skill หมู่ถึง 3 skill ด้วยกันนะครับผม ถ้าใครไม่มี S ก็ใช้ยูริได้นะครับ มีลดพลังป้องกันศัตรู 50% เช่นกัน นะครับผม หรือว่าถ้าไม่ลดพลังป้องกัน แล้ว wave แล้วใช้ skill ทีเดียวตายเนี่ย ก็ใช้ตัวอื่นก็ได้นะครับ คือมันมีทางเลือกหลากหลายนะ ไม่จำเป็นต้อง fix ที่แบบว่าเราต้องใช้ตัวนี้เท่านั้นนะ อาจจะเป็นข้างหลังอาจจะเป็นเอเรียวก็ได้ เอเรียวตัวไหนวะ ไอตัวนักเวทแสงนะ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นๆก็ได้ แต่ว่าหลักๆแล้วข้างหลังควรจะมี skill 2 skill นะครับ ในการฟาร์มแบบโหมดยากนะ จริงๆถ้าใจห้าวหาญหน่อยก็ใช้2ตัวเอาก็ได้ แต่ว่าเวลามันจะนานไง แบบใช้ตัวเดียวยืนน่ะ มันจะนาน ทีนี้ผมจะพูดอะไรต่อดีนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ไม่รู้คุณรู้เรื่อง raid หรือยังนะ เพราะว่าตอนนั้นมาถามเรื่องผมหาตัวมาจากไหน ก็ขอพูดถ่วงเวลาเพื่อรอเขาถามมาแล้วกัน <laughs> ตอนนี้ผมเสียดายกุญแจ ผมพยายามอยากจะทำอะไรที่แบบว่า ให้กุญแจมันคุ้มค่ากับตัวผมมากที่สุดนะ ก็ นี่ครับ วิธีดู raid ว่าตอนนี้มีตัวอะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกเลย คุณควรจะรู้ก่อนนะว่าคุณควรจะมีตัวอะไรบ้าง อยากจะใช้ตัวอะไรดีกว่าเนาะใช้คำว่าอยากจะใช้ตัวอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นตามคนอื่นเขาก็ได้นะครับ หรือว่าเล่นตามผมเพราะผมกาก <laughs> ก็ลองศึกษาดูนะว่าเราควรจะมีตัวไหนดีในกลุ่มเฟซนะครับ ลองหาเฟซเข้าดู Facebook เข้าดู เขาจะมีข้อมูลคอยอัปเดตตลอดว่ามีตัวไหนมาใหม่ มีตัวไหนมาใหม่ใน patch หน้า แล้ว skill ตัวนั้นน่ะ คุณดูแล้วแบบ เอ้ย มันน่าสนใจมันอยากได้นะครับ ซึ่งตัวใหม่ๆเนี่ยมันออกมาเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในกิจกรรมอัศวินนะครับ ก็จะอยู่ในช่อง raid คือเพิ่มอัตราได้รับนะครับผม ก็ตอนนี้จะมี S เนี่ยแล้วก็นี่ ก็คุณรู้จัก S ได้ไงผมก็ไม่รู้นะ เห็นถามมาว่า ใช่ป่ะไม่รู้เห็นเคยถามว่าเอา S มาจากไหนนะก็ตอนนี้ก็มี raid S อยู่ หมดไปกับมันเยอะมาก ส่วนช่วงเวลานี้นะครับ เป็นช่วงเวลาของ -0 ลบหรือบวก0ซึ่งถ้าอยู่ในไทยเนี่ย เวลาจะต้องบวก7ชั่วโมงไปนะครับผมก็ตามที่ผมบอกไปเริ่มตั้งแต่ ลืมไปแล้วอ่ะ 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับผมแล้วก็ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มโอเคนะในช่วงนี้เรามีโอกาสจะได้พวกนี้สูงขึ้น ผมไม่รู้นะว่าเพิ่มสูงขึ้นเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่ามันสูงขึ้นละกัน แล้วก็มันเป็นแบบว่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคือจริงไม่จริงก็ไม่รู้ แต่มันเป็นกำลังใจให้เรา <laughs> โอเค ซึ่งการได้โอกาสเพิ่มเขาเรียกว่าอะไร การเพิ่มโอกาสที่จะได้รับเนี่ยจะมีอยู่แค่3แบบก็คือเปิดการ์ด30ใบ เบอร์ เปิดการ์ด30 ruby นะครับผม ก็คือเปิดการ์ด30 ruby ตัวนี้ กับอีกแบบหนึ่งก็คือเปิดการ์ด250 ruby แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการผสมตัวละครนะครับ ก็คือเอาตัว เขาเรียกอะไรตัวดาวเท่ากัน ดาวเท่ากันบวก พูดไม่ถูก <laughs> ลืมวิธีการบวก เอาเป็นว่าไป หาวิธีการบวกอีกทีแล้วกันนะ ผมไม่ได้บวกนานละ <laughs> ลืม เอ้ยไม่ได้ผสมนานละ ลืม โอเค ก็ตอนนี้เริ่มเวลา hot time นะครับผมนี่ มันจะขึ้นอยู่ทางด้านนี้เลย ก็เราอยากรู้ว่า hot time อะไรก็คลิกดูได้นะครับเพิ่มอัศวินเพิ่มโอกาสดอกอัศวินนะ ก็ เนี่ยครับ ก็ผมส่วนใหญ่ผมจะเก็บกุญแจไว้ รอ hot time นะ อย่างในเนี้ย ผมก็จะดองไว้เห็นไหม กุญแจทั้งหมดเนี่ย คือผมจะพยายาม คงไว้ถ้ามันจะบูดผมถึงรับ ถ้ามันบูดก็คือในช่องจดหมายเนี่ยจะมีระยะเวลาของกุญแจให้เรา นะฮะ ถ้าเกิดกุญแจใกล้จะหมดอายุผมถึงรับ เพราะว่าผมจะรอ hot time ในสิ่งที่ผมอยากได้สำหรับคนเริ่มต้นก็ คงเป็นเงินมั่งที่หายากอ่ะก็จัดสรรกันเอาเองแล้วกันว่าคุณจะกดรับกุญแจตอนไหนแล้วคุณจะใช้กุญแจเยอะๆในช่วงไหนนะครับผม แต่ว่าถ้าไม่ hot time เนี่ยก็อย่าไปรับเลยมันเปลืองนะ โอเค ทีนี้ที่ผมฟาร์มหลักๆผมก็จะฟาร์ม 7-9 นะ เนี่ย คือถ้าของครบแบบมันฟาร์มง่ายไงพวกคลิปฟาร์มมันก็ แทบไม่ต้องอธิบายอะไรเลยก็มาถึงกด skill ให้ดู ว่าให้ใช้ skill หมู่3 skill นะครับผมแล้วก็ปล่อยหน้าจอไปเลยทำอย่างอื่นก็ได้ <laughs> คือถ้ามีของดีแล้วมันก็ทำได้แต่ว่าสำหรับคนเริ่มต้นนะมันยากไงก็ต้องไปสมาธิ แบบตอนต้นคลิปของผมนะก็ เข้าใจความรู้สึกดี <laughs> เพราะผมก็เคยเป็นหนึ่งที่เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ดูคลิปการฟาร์มมาบ่อยแต่ว่า เรามีตัวได้ไม่เท่านั้นไงเราก็ต้องไปแบบว่าหาตรงที่ยืนของเราอ่ะคือจริงๆฟาร์มมันไม่จำเป็นต้องอยู่ map เฉพาะก็ได้แต่ว่าพยายามหา map ที่แบบว่า monster เนี่ยมันมี skill buff ให้ตัวเอง เป็น skill ที่ไม่ใช้โจมตีใส่เราอ่ะ ยิ่งถ้ามันมี skill buff เยอะๆนะ มันก็จะ ไม่มาฆ่าตัวเด็กเรานะครับผมเพราะว่าถ้าตัวเด็กเราตายเนี่ยก็เท่ากับว่าเราใช้กุญแจไม่คุ้มค่าแล้ว ฉะนั้นแล้วการฟาร์ม 7-9 โหมดยากนะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบว่า safe สุดแล้วในการประคองทั้งเด็กแล้วก็เงินก็ ค่อนข้างได้รับเยอะเอ๊ะเหมือนหายไปตัวหนึ่งอ๋อเจอละ ค่อนข้างได้รับเด็กเยอะ ค่อนข้างได้รับเด็กเยอะคืออะไรได้รับเงินเยอะ แล้วก็มีโอกาสตกของ6ดาวด้วยถ้าเจอกล่อง ไอตัว monster กล่องอ่ะโอเคนะ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณนะที่อุตส่าห์มานั่งดูมานั่งถาม ผมก็พยายามจะตอบให้แต่ว่าอาจจะตอบช้าหน่อยถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาผมก็กว่าจะกลับมาถึงบ้านนะมันก็ดึก แต่ว่าก็ต้องขอ ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ให้ความสนใจนะก็ขอให้เล่นเกมนี้ให้สนุกแล้วกันนะครับผม โอเค ปิดยังไงเนี่ย ไปแล้วครับบ๊ายบาย